Hollywood Game Night Thailand Super Champ
ยังอยู่กันนะครับ Hollywood Game Night Thailand Super Champ สนุกกันแบบนี้ทุกวันอาทิตย์นะครับทางช่องโมโน 29 แห่งนี้นะครับเกมนี้ต้องบอกเลยว่าต้องใช้ความคิดอย่างมากแล้วก็ต้องมีความรู้ทั่วๆไปด้วยนะครับเพราะนี่คือตบติดตอบ
นี่โดน
ตอนนี้นางเอกนำอยู่ 48 ต่อ 34 เพราะฉะนั้นไม่เยอะ เกมนี้วิธีการเล่นนะครับผมจะแบ่งหมวดหมู่มาให้หลังจากนั้นผมจะมีคำตอบผิดๆมาเรื่อยๆอันไหนที่เป็นคำตอบที่ถูกที่คุณคิดว่าใช่ รีบไปกดปุ่มฝั่งของตัวเอง กดปุ่มฝั่งตัวเองได้ปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วคุณก็จะได้คะแนนในอันนั้นแต่ถ้าเกิดคุณกดปุ่มแล้วมันเป็นคำตอบที่ผิดคุณต้องเนรเทศตัวเองออกจากบ่อของเราเข้าใจแล้วนะเราเล่นกันจนหมดฝั่งเลยทีเดียวนะฮะโอเคไหมเราพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนไฟ ว้าว
เดี๋ยวนะคะ
ถ้าพร้อม
พี่ตานั่งปรบมือ
วิต้าชอบอ้าว ต่อไปต้นหอมตีฟอง
โอเคอุ่นแล้วค่ะเฮียลงได้แล้วค่ะ
หมวดแรกของเราครับชื่อวรรณคดีและนิทานพื้นบ้านไทย
โอ้โห
อันไหนมีจริงบ้าง
ตอบได้แน่
ตอบได้แน่เริ่มวรรณคดีและนิทานพื้นบ้าน จินดามณี เงาะ โรงเรียน
อร่อย กรอบเลย
สังคัง
เฮ้ย
เก่าเลย
เกากันมันเลย
ชาละวัน
ชอบอ่ะลงมาสี่คน
ไฟติดแล้วครับไฟติดแล้วชาละวันนะครับ ไม่มีนะฮะมีแต่ชื่อไกรทอง <laughs> เพราะฉะนั้นขอเชิญออกจากบ่อหันษาของเราและมายืนข้างๆบ่อนี้ฮะคุณต้องเนรเทศตัวเองออกไปแล้ว
ใครช่วยเขาใครช่วยเขาขึ้นทีค่ะ
ใครก็ได้ช่วยเขาทีเถอะ
แต่ ถ้ามันไม่มีชาละวันละครมันก็ไม่มีอะดิ
ไม่แต่ว่าเราเอาชื่อไงชื่อวรรณคดีกับนิทานพื้นบ้านชื่อจริงๆคือไกรทองไง
อ๋อ
ไม่เอาไม่ต้องไปเถียงเขา
ให้โอกาสอีกทีได้ไหม
ไม่มีทางเลยครับอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้เลยเพราะว่าล้มแล้วดึงยากมาก
อ่ะ
โอ้แล้วพุ่งเต็มที่เลย
ต่อจากนี้นะมันเป็นสกุลตลาด้วยนะ
มี
อุ้ย
มีอันต่อไปเป็นสกุลตลานะแล้วก็มีมาหลอกอีกสุนทรภู่ซึ่งไม่ใช่ มีกากีด้วยนะ
กากีมีไหมมีไหม
กากีแล้วเว้น แล้วมีกากีแล้วเว้นแล้วต่อด้วยนาง <laughs> อ่ะอันต่อไปง่ายขึ้นแล้วครับอันต่อไปนะครับเป็นหมวดชื่อเรือในขบวน
โอ้โห
พายุหะยาตรา
อุ้ย
เอาอะไรมาง่ายวะ
ทางชนละมา
คืออะไรก่อนถนัดเลยพี่จียอนถนัด
คืออะไรก่อน
เรือสวยๆอ่ะ
มี เรือหลวง
สวย
ชื่ออะไรบ้าง
ไม่มีในหัวเลยมันเกินไป
มีชื่อเรือด้วยเหรอคะ
ใช่
เป็นชื่อเรือหมดเลยครับ
เหรอ
เริ่มเอกชัยเหินหาว
โอ้โหไม่น่าใช่
ยังไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมพึ่งพี่คนเดียวนะ
นะ
ทองขวานฟ้า
ไม่มี
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
อสุร วายุพัก
ไม่มี
กระบี่ปราบเมืองมาร
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอะไร
นี่มันมีแท็กติกหลอกด้วย
อะไรวะ
พาลีรั้งทวีป
เฮ้ยเฮ้ยนี่น่าจะใช่
ไง
เอาจริงนะไม่รู้เลยสักอันเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นั้นอยู่ใน
สุครีบครองเมือง
สุขีพครองเมืองไม่ใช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 ่
กดแล้วกัน
สุขีพครองเมืองอยู่ในทศกัณฐ์
ให้หมวดเนี้ยมันจบไป
ดีมากเชียร์ สุดยอด
หนูทำเพื่อทุกคน
ดี
สุครีบครองเมือง
เสือกมีอีก
ถูกต้อง
อ้าว อะไรวะ
ที่อ่านมาทั้ง6อันมีหมดเลยครับ
อ้าวจริงเหรอ
อ้าว
มีทั้งหมด10ลำ
โอ้
ต่อให้พี่มีรอยชื่อพวกหนูก็ไม่รู้พวกหนูก็ไม่รู้อยู่ดี
ก็ไม่รู้หรอก ก็ไม่รู้หรอกใช่ค่ะ
และนี่ด้วยความขี้เบื่อ
ให้มันจบ
เพราะมันมีต่อด้วยเสือคำรณศิลป์นะฮะครุฑ เตร็ดไตรจักรสุพรรณหงษ์อันนี้เราจะพุ่งกันแล้วแล้วก็นารายณ์ทรงสุบรรณ
อันนี้ใช่แน่ อันนี้ใช่เลย
นะอันนี้เก็บไว้ท้ายๆจริงๆแล้วมาทั้งหมด10ชื่อเลยครั้งนี้ได้คะแนนไปคุณเชียร์ครับคุณสามารถไล่ฝั่งนู้นออก1คนครับโอ้ย
คะ ว้า ว
เอาอิน
ต้าไหมพี่ต้าพี่
ออก
ฮะ
ต้า
เอาพี่อิน
พี่ต้าดูกระฉับกระเฉงอะ
ขอเรียนเชิญพี่ต้าแล้วกันค่ะ
โอ้
เดี๋ยวแช่หน้าเดี๋ยวตัวเปื่อย
ตัวเปื่อยและแช่ไว้นานแล้วนะฮะ
ฝากด้วย
ฝั่งนู้นเหลือกันอยู่2คนซึ่งเป็นระเบิดนิวเคลียร์อาวุธลับของพวกเขา
และเนี่ย 929ไอ้นี่9เดียวถึงอ่ะ
ถึงเลย ต่อไปครับเราเปลี่ยนนะครับหมวดชื่อดาวเคราะห์
โอ้โห
ดาวเคราะห์มีอะไรกันบ้าง
ดาวเคราะห์
พร้อมแล้ว
โอ้เมื่อกี้กูกระโดดเต็มที่เลย
เริ่ม ดวงจันทร์ พุธ ทอกพุทโธ
EFM เลย EFM เลย
ศุกร์13ฝันหวาน
ยัง
พฤหัสบดี
ไป
เฮ้ยมีดิดาวเคราะห์
ไป เนี่ยมา
คือดาวพฤหัส
ใช่ใช่ใช่
ดาวเคราะห์ใช่ดวงอาทิตย์ดาวฤกษ์
ดาวพฤหัสบดี
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนถูกใช่ไหม
ถูก
ถูก
โอเค
ถูก
ไล่เลยไล่เลย
ไล่ฝั่งนู้นออกไปคนหนึ่ง
เฮ้ยเอาตัวขายาวๆเอาขายาวๆ
เอาไล่ใคร
อาบูมออกไป
ออก
เออบูม
อาบูม
อะไรวะ
โอ้ต่อไปเปลี่ยนเป็นหมวดชื่อห้างสรรพสินค้า
หน้าเสร็จผู้หญิงว่ะ
พร้อม มันคืออะไรบ้างเริ่ม ทารากอน
โอ้เฮ้ยใช่เฮ้ย
อะไรอะอะไร
กดเลยกดเลยกดเลย
หลอก
หลอก BNK
ไม่ใช่
48 BNK Hall ไง
NBK
บิ๊ก
บิ๊ก
จ๊ะ
โดสวยเลยอันนี้
เซนทรัลล็อก
เลี้ยงได้ไหมอ่ะ
ท็อปเจริญ
เฮ้ยห้างใช่แล้วกดดิ
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ห้างไทย
ใช่เฮ้ย กดให้ไหม
เฮ้ย กดดิ
ไม่ใช่ท็อปเจริญนั่นมันแว่น
ห้างแว่นไงนั่นนะ
ไปเลย
ไม่ใช่มันเป็นร้าน
ห้างสรรพสินค้าเอาห้างสรรพสินค้าไม่ใช่ห้างแว่น
ไม่ใช่
เอาห้างสรรพสินค้าอันนี้จะห้างแว่นอยู่นั่นน่ะ หัวเส้งเฮง
ไอ้
ไม่ใช่หัวเซ็งเฮงภัตตาคาร
ห้างทองห้างทองป่ะ
อะไรอะภัตตาคารหัวเซ็งเฮง
ห้างใช่ใช่เฮ้ยอย่าไป
ร้านทอง
ร้านทอง
สินค้า
ห้างสรรพสินค้าไม่ได้ห้างแว่น
โรบินฮูด
โอ้ย
จะตัดทานได้แล้ว
ดีโอสยาม
ไปไป
เฮ้ยเป็นไรเปล่า
ไปไม่ได้ถามไม่ไป
เอ้า เชียร์หายไปแล้ว
เชียร์ออกมา
บอกเขาเขาไม่เอาเราออก
เอาละกลับที่ครับดีโอสยามถูกต้อง
แล้วลุกยาก
คุณแชมป์ครับคุณสามารถเลือกคนออกครับหนึ่งคนเอาใคร
เอาคนเก่งสุดมีหอม
อ้าว
เอาจียอนออก
ออกครับ
ไม่เอา
เอาพี่หอมออกเอาจียอนออก
เอาต้นหอมออก อันต่อไปครับหมวดชื่อต้นไม้ ชื่อต้นไม้มีอะไรบ้าง
พี่ไทยน่าจะเซียนต้นไม้นะ
แต่ยากยาก
พี่ไทยน่าจะเซียนนะ
ชื่อต้นไม้เริ่ม กระบอง ยาม
แง่
สน ยุค
โอ้ย
พระเอกเลย
หลิวอาจาริยา
โอ้ยเพลงอะไรอ่ะ
หัวปลี
ไม่ใช่ต้นไม่ใช่ต้น
ตีตุ๊กแก
นี่
มี
มีต้นไม้มีตีนตุ๊กแก
ตีตุ๊กแกมี
ตีนตุ๊กแก
มี
เป็นไม้เลื้อยเอา
ถูกต้อง
เอาใครเอาเชียร์
เอาเชียร์ออกเชียร์ออกเชียร์ออก
เอาเชียร์ เอาเชียร์
จีเขาบอกว่าจี
ชี้
เชียร์ออก
สู้เขาอันนี้
เอาละ เอาสุภาษิตไทยเลย
สู้ตาย
สุภาษิตไทยโอ้โหจิตใจ
สุภาษิตไทย
อะไรวะ
แม่
สมุนไพรไทย กิมจิ
โอ๊ยจิตใจพวก จิตใจพวก
ทำได้
ไปนะ
หมวดสมุนไพรไทยเริ่ม สายน้ำผึ้ง โดไม่รู้ล้ม
ไม่ใช่นะเล่า
อันเล่าอย่าดองอย่าดอง
ใช่ใช่ใช่
เล่า
ไปก่อน
ไปเถอะไม่เหลือที่อะไรแล้วไปเล่า
ใช่
ให้มันจบไป
กดไป
ให้มันจบไป ให้มันจบไป
โดไม่รู้ล้มถูกต้องถูกต้อง
โอ้ย โอ้ย หายหน้าไหมเนี่ย
จริงๆมาถูกต้องตั้งแต่สายน้ำผึ้งแล้วทุกอันถูกหมดที่เตรียมไว้ ถูกหมดสายน้ำผึ้งก็แก้ลำไส้อักเสบโดไม่รู้ล้มต้มน้ำดื่มแก้ไอได้
ไม่ใช่เหรอคะ
สายน้ำผึ้งก็ใช่อ้าวเลือกเลยครับฝั่งนู้นจะเอาใครออก จะเลือกหนึ่งคนออกแล้วเหลือ standee ไว้
เอาพี่ออก
คุณอินออกไป
โอ้โหมัน หยามหน้าคนไทยชัดๆ
อันนี้เริ่มยากแล้ว สงสารจริงๆเลยจียอน อันต่อไปท่าทางจะไม่รอดแน่ๆหมวดคือ ตัวละครในภาพยนตร์ The Avengers โอ้โห
เขาดูบ้างไหมคิดว่าเขาดูไหม
ไม่น่าเชื่อว่าน่าเสียทั้งสองฝั่งเลย
คิดว่าเขาดูไหม
เดี๋ยวอันนั้นแดง
อะไรปะ
ได้อะได้
ไม่มีไอ้นั่นซุปเปอร์แมน
เอ้ยไฟเดอร์แมน
นี่สไปเดอร์แมน
ท่าเยอะไปท่าเยอะซะแล้ว
ไปท่าเยอะแล้ว
เตรียมตัว เริ่ม กัปตัน ภูทเนศ
UST เลย UST
แบทแมน
DC
ไปดิเฮ้ยไป
DC DC DC
อุ้ย DC DC ด็อกเตอร์ เสรี วูล์ฟเวอรีน
เฮ้ยไป
ไม่ใช่ไม่ใช่
วูล์ฟเวอรีนไม่มีใครกด
นั่น X-Men
วันเดอร์เกิร์ล
โอ้นั่นวง girl group เลย
เกาหลี
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์
เฮ้ยอยู่ในเอเวนเจอร์ไปเลย
เฮ้ยมัน
เขาคือ
ตัวละครใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ character
โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ไม่ใช่ตัวละครใน The Avengers แพ้ไป
กระโดดตัวลอยเลยอ่ะ
ดูถูกเกาหลีเป็นไง
วูฟเวอรีนมีไหมวูฟเวอรีนมีปะ
วูล์ฟเวอรีนนี่อยู่ใน X-Men
X-Men
อยู่ใน X-Men
โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ไง
โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์เป็น
อันนั้นมันเล่นเป็นไอรอนแมน
เออ
นักแสดงต่างประเทศไม่ได้เป็นตัวละครในอเวนเจอร์
มันเป็นดารา
นะฮะ
ไม่หรอกมันจบไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเกมจบไปนะครับตอนนี้ทีมนางเอกนำไปแล้ว56-40 ช่วงหน้ามันจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันแล้วเพราะเราเลือกเกมนี้มาแข่งขันข้อละ5คะแนน
อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรเขาวะ
ต้องขอโทษทุกคนด้วย
อะไรวะ
เคนายปล่อยมาเคนายปล่อยมา
คือ ที่หลังบ้านผมเรียกหน่วยกู้ภัยมาเก็บพวกตัวตุ่นออกแล้วล่ะแต่ตอนนี้ <laughs> มันจะมีตัวตุ่นเข้าบ้านตอนนี้นะฮะน่ารักมากอยากจะมาเล่นแต่ว่าทีมของเขาตกรอบไปแล้ว
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมาเล่นนะแต่ก็มาดูพวกเรานะครับช่วงหน้ากลับมา5คะแนนอีเมโลดี้
อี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 ยากจังเลยอ่ะอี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 
น้ำหมดแก้วน้ำหมดแก้ว
น้ำ
แต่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 
เปลี่ยนครับ
อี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 
ตาลงกันต้องกัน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 ต้องกัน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 ไปจบ อีอาอีอา
เอาเนี่ย